แป่งอ้อนเมียนหมวต่อยโออินหอยนายเยงตอเจนเมียนหมวต่อยบัวตายเดอโออัน oh. นี oh. ้ค่ะกลางนายเป็น yeah. ว่าเลี okay. ้ยวลาเดงเชาว่ากระเพ้าขาวกระเพ้าแดงยี่เดออกระเพ้าขาวกระเพ้าแดงไหนเยี่ยมเฮี้ยทุกกองเมียนหว่าฮะนกกองหน่อยเยเซนงจันหว่ากองโอเอาว่าต้องประหอยเยี่ยตอเจนเมียนหมวต่อยบัวตาหมังเยี่ยแกะจักรันวะอ่ ริวเองไม่เม yes. ียนมียวต่อยบัวช้ำเต้าเย่ไหนกาเย่หมายจะกันไหนจะจีนเย่หมายตู้ปเจียนอ๋อริวเราเย่เซมมาเจียงโหเปียมีเต้าตู้จอยแต่เต้าอ๋อริวอีจันนัยเย่เซจิวคลิปวิดีโอแต่เต้าเมียนมียวต่อยบัวโออีหอยน้าเย่ต่อเมียนมียวต่อยบัวตะแกช้ำหยุ่งไล่เนี่ยอ๋อตะแกวะ กะเพ้าขาวกะเพ้าแดงอเดี๋ยวแองชาวว่าเลียวล่าอเดี๋ยวแองชาวจางกานันยินซีอ่อหยุ่งเงี้ยบุ้ยหมางกายย็นยุงงย่งโยยีบวัวใหม่ตุบเสียอ่อนี่จะจินบุเสียจะจินน่ะนินยินห้อยยินห้อยนินสีห้างโอ It's an ý gắp video hoy night nhé chúa hà chip chúa o liu nọ chất xin xe hang nọ y xe con bố mìn mùa tay bô tay hiu ọ liu đàng nay y xe to mìn mùa tay bô tay mang tay đàng tay bô tay bô tay bô cái như tay hả tay bô tay bô tay bô tay ล like anyway, ุงตุบุ๋งกองนะเบี้ยริวเนียนเองอีเสียนห้อยห้างนียนช่วยตะเสียก่อนเตนเตอีเหลียวนะกะเพราแดงโอ้ริวข้าแมงวะกะเพราขาวนะกะเพราขาวนอนตัดเดียบแมงไงห้างเนาะจอบเจี๊เมี๊ไงจอบเจี๊เมียกันอยูวเมียช้ำก็นั่นแหละกะเพราขาว ผ้าขาวป่ามาอี้เหลียวอะมาอี้เหลียวตองวุเดียมีดิวนอขคว้าแมงเว้เลียวลาโอ้เลียวลาโนเองกระช้าเตเตีต่อมินหมูต่อยปุ้มิงหมากฟัดเตอีสันน้ำตองไั้นเลียวลาโอ้เลียวลาโนไม่ป้วเหลียวนะจืฟัดเตนี้เลียวลาเลียวลาฮาน้าโอ้ละนั่นนี่นี่น้อมอ่อนี่น้อมเอาวะ ยางก็หายนอนเพราะว่าไงก็หายนอมบุแกะแต่เบื่อจุกินกว่างมีนี่อ่ะตรงนั้นเบื่อจุกินเนี่ยนอมกว่างอีสันเตะปัวเหลียวนายเลียวลาโอลิวตุงอีบัวจวงว่าจานว่าเยอะดีอ่ะจานแกะเจียงเนี่ยลิวอีฮินนะตะแกะว่าเลียวลาชาวกะเพราขาวกะเพราแดงออก กะเผาขาวกะเผาแดงเนี่ยเยี่ยมหิวเมียนหว่าฮะนก้องเยี่ยนุ่งจันหว่าก้องอีสานได้เลียวลาโอเลียวลาแต่เยี่ยแกะตังไล่ด่างแกไล่ส่วนมี่งเนี่ยด่างโอนะและเลียวลาโอเลียวลาเยี่ยมกระเดีย nhát tay say yat bay say yat bay say yat bay yat say hang no yat say hang no na is a no này, y bô my two piano oi say piano na lion i say piano piano lion yung na yung na yung na yu na yu na yu na เป็นว่ากะเพราแดงนินเนียนมสิสิเนาะอีสานนอมใจโหนะน้อตู้หยัดเจ๊แต่ยัดฟิดงเงี้ยโอมป่านี่แองตุแองกระจานเตยหยัดเจ๊ตู้ปัวนอมฮะนุ่มเตยนะสินุ่มเตยนะแมงโอแปะแมงแปะแมงน้ำป่ดจะจริงดงว่าสิว่าฟิดงเงี้ยหยัดเจ๊หยัดยัดหยัดยัดออกหยัดยัดตู้ปัวนอม ยัดเจว่ยัดเจหยัดเจว่าหยัดนั้นยัดนั้นวะนะกะเพราแดงชาวกะเพราขาวนะยัดยัดตุปัวนอมหลือว่าเลี้ยวลาเนาะแองตุกกระจายเตอเดี๋ยวลาแองตุกกระจายเตตุปยานอมอีสันนะจากานโอจากานหั่งนอนนะเอาไว้หยัดนั้นหั่งนอนยัดใช่ไหมยัดหยัดยัดนะยัดกิโลเอะ อีสานน้องเจ๋อเนาะเซตุโอวะเหยียดกิโลเจี๊ยบน้อมจานเนี่ยออกอีสานนะอีซุยกองในจานเนี่ยในที่ตังน้องตองในแองตับเวยเย็นซีแอ่งใบเย็นซีออกตับคว้างในอย่างนี่นะพร้อมหมายในเย็นซีโอแปงตาหั่งน้อมสุดจาวอ่ะมาเจ็ดเอียเยย สุดาอดะโอ้ีสันน้ำเจาะหนแนนหมาตุเอกิโลเชียดเจีย